ออกดอกแล้ว นี่เขาตัดจริงๆเนี่ย หามาแล้วครับ
โอ้เร็วมาก
ปักคันเบ็ดไว้ก่อนช้อน ช้อนโอ้
โอ้โห โอ้โห
โห
ปากกา
นี่ครับ นี่ก็เป็นปลาปลากาตัวแรกของผมวันนี้นะ แต่เมื่อเช้าเราก็ได้ตัวหนึ่งไปแล้วแต่ว่าตัวนี้เราได้ได้ทำคลิปนะครับได้ได้ถ่ายพอดีเลย นี่ ข้างล่างมันมีเศษไม้เศษอะไรเยอะมากนะมันมันกดลงไปหาอย่างเดียวเลยนะครับ เนี่ย ต้องรีบอัดขึ้นมาเลยนี่ขนาดหน้าปลาแหกเลยนะ โอ้ยหนึ่งตัว
เอ้ยคลื่นเกิดกลางน้ำ คลื่นนั่นน่ะ
เดี๋ยวคอยดูคลื่นนะครับกำลังมา ผมว่าน่าจะเกิดแผ่นดินไหวอะแต่ทางฝั่งพม่าเพราะว่าปกติในเขื่อนแบบนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นแบบนี้เลยดูครับดูคลื่นมา ผมก็ว่าอยู่ดีทำไมคลื่นมันแรงจังขนาดลมสงบเนี่ยลมสงบมาก โอ้ยดูคลื่นมา เนี่ยแน่นอนแน่นอน เกิดแผ่นดินไหวทางฝั่งพม่าแน่นอนเพราะว่าเราอยู่ทางนี้มันติดกับทางพม่าใกล้กับพม่า ไม่เห็นตอนที่มันซัดหาด เอวยกยกสูงมากยกยังสูงกว้าง
ว้าวว้าวว้าว
ปลาจะกินไหมเนี่ย
ว้าวคันจะไปแล้ว
เอากิมถือหน่อย
โอ้ คลื่นแรงมากเลยค่ะ นี่ในเขื่อนนะคะเนี่ย โอ้
ปลากินปลากินเชล
ว้าว
ปลากินตอน
นี่
ปลากินตอนสึนามิมา
โอ้โห คลื่นแรงมากเลย คันเบ็ดที่ปักไว้ตรง เนี่ย
ปลาหมอบัตเตอร์แน่นอนตรงนี้ หมอบัตเตอร์มาตอนสึนามิมาเนี่ย
โอ้โห นี่มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
หมอบัตเตอร์นะครับ มาตอนคลื่นยักษ์มา
โอ้โห โอ้
อะไรเนี่ย ตกได้ปล่อยไม่ได้นะถ้าปล่อยนี่
สองล้านฮะ
โดนปรับหนึ่งล้านนะครับ
สูงสุดสองล้านนะคะ
ใช่เอ้ยถ้าปล่อยที่โดนสูงสุดสองล้านนะนี่ครับนี่
ใช่ กินมันซิ่งแดกสนั่น
มันซิ่งนะครับ
ถ้าจะขายก็ต้องทำให้ตายก่อน
เออถ้าจะขายตายก่อนได้ เมื่อกี้ครีมไปไหนวะ
แต่เมื่อกี้คลื่นแรงมากเลยอ่ะ มันเป็นคลื่นที่เกิดอยู่กลางน้ำอ่ะ มันพัดเข้ามาในฝั่งได้ไงก็ไม่รู้ สุดยอดเลยเมื่อกี้ พี่เห็นคลื่นเกิดกลางน้ำเนาะ สุดยอด ไม่คิดว่ามันจะแรงนะเมื่อกี้ ตกใจนึกว่าปลากิน เดี๋ยวไปล้างจานแล้วก็ทำกับข้าวกันต่อ <laughs> โอ้โหดูปลานิลดิ ดูดิ โหมันมันมันขวางกระติกแบบเต็มเต็มอ่ะ โอ้โห สุดยอดเลย
เกือบสองโลอ่ะ โอ้วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง ต้องเบามันหน่อย ตัวนี้ผมเปลี่ยนมาใช้จีนุเบอร์สามแล้วครับปลาเข้าใกล้มากแล้ว ปากกาปากกา ปากกานี่มันดื้อนะโอ้โห โอ้โห
สวิงไหมครับ
เดี๋ยวผมลากขึ้นฝั่งแล้วครับไม่เป็นไร โอ้ตัวนี้ไซส์ดีไซส์ดีไซส์ดีโอ้โหวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ไซส์ดีไซส์ดี โอ้ยโอ้ย
วิ่งวิ่ง
โอ้
วิ่ง ใช้จีนุเบอร์สามก็ ต้องเล่นแบบ เบาๆหน่อย
ระมัดระวัง
มันจะกดช่วงแรกๆนี่แหละปลา ยอมโอ้โหตัวใหญ่นะเนี่ย สวยมาก ตัวใหญ่มาก ยอมมาเลย โอ้โหตัวนี้ไซส์ใหญ่ ใหญ่จริงๆนะครับ เกาพุงก่อนพอเกาพุงแล้วมันจะกางครีบเห็นไหม <laughs> พอเกาพุงแล้วจะกางครีบสวยเลยนะครับ นี่เนี่ยตรงปากกา โอ้โห ล้างหน่อย บริเวณหน้าหน้าหน้าของปลากานะมันจะมีตุ่มเห็นไหมเห็นตุ่มไหม มันจะเป็นตุ่มเม็ดๆแบบสากๆเต็มนะเพราะว่าปลากาจะชอบเอาหน้าเนี่ยครับไถหาอาหารกินกับพื้นแล้วเขาก็จะมีหนวดด้วย หนวดพวกนี้ก็จะเอาไว้เป็นประสาทรับรับรู้ถึงอาหารนะ มีหนวดแล้วก็ปากครับเขาอยู่ด้านล่าง นี่ ดูปากปลากานะครับนี่เห็นไหม ปากคล้ายๆปลาช็อกเกอร์เลย หากินดูดอยู่ด้านล่างพื้นนะครับ นี่ นี่คือปากปลากาแล้วก็มีหนวดด้วย นะตัวปลากาก็จะเป็นสีดำนะครับสลับกับ เกล็ดแซมด้วยสีแดงนี่ดูดูความยาวตัวนี้ อืมอืมนะครับ สวยมากตัวนี้สวยมาก สวยมากตัวนี้ เบ็ดเบอร์แปดนะครับ ตอนนี้ผมขยับตัวเบ็ดลดลงมาเหลือแค่เบอร์แปดนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมใส่เป็นจีนุเบอร์ห้าก็ใหญ่ไปทีนี้พอขยับมาเป็นเบอร์แปดเนี่ย ปลาเริ่มกินดีขึ้นนะเหมือนปลามันจะค่อนข้างระแวงนะครับเพราะว่าหมายนี้ก็เป็นหมายที่รับแขกเลยเพราะว่ามันเป็นหมาย ทางเดินของปลานะครับก็จะมีเพื่อนๆเนี่ยครับมาก่อฟงก่อไฟอยู่เป็นประจำนะ แต่ว่าก็ถือว่าปลากินดีนะครับวันนี้ มันซิ่งแดกสนั่นนะครับ แดกทุกปลาจริงๆนะครับถ้าถ้าใครเพิ่งมาดูคลิปนี้ก็กลับไปย้อนดูคลิปแรกนะครับเมื่อวานนี้เราได้ปลากดปลากาปลาหมอบัตเตอร์ ปลาหางแดงปลานิล ปลาตะปลากระมังนะปลากระมังปลาหมอตะกลับ ได้รวมๆแล้วครับประมาณเจ็ดชนิดเลยนะไม่ซ้ำหน้ากันเลยนะครับ นี่แล้วก็เป็นวิธีการเกี่ยว มันซิ่งนะครับ ใช้แทนเม็ดโฟมไปเลยนะครับเกี่ยวให้ทะลุนี่แบบนี้ แค่นี้เองนะใช้แทนเม็ดโฟมไปเลย นี่ก็เป็นแดกสนั่นที่ผสมกับ ลำเรียบร้อยแล้วครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งอ่าหนึ่งต่อหนึ่งนะ แล้วก็ปั้นเลย ตะกร้อผมใช้เป็นตะกร้อตายนะครับตะกร้อตายมีตะกั่วด้วยนะครับไม่ต้องมา มีตะกั่วข้างบน เวลามีตะกั่วข้างบนเวลาปลามันลากผ่านพวกตอไม้อุปสรรคเนี่ยตะกั่วที่มันมันเข้าไปล็อกไปค่อมได้นะเพราะฉะนั้นผมจะจะชอบใช้ตะกั่วที่อยู่ในตะกร้อเลยนะครับ มันก็ลด ลดการติดอุปสรรคได้ นะ นึ่งใช่ไหม เออเกล็ดเกล็ดขอดง่ายมากนะครับนี่ โหเนื้อขาวเลยอ่ะน่ากินว่ะ กลายเป็นหมาหมอบัตเตอร์เฉย บัตเตอร์ป๊อกนะครับ ได้หนึ่งตัวครับเล็กๆ
ไข่เจียวชะอม เดี๋ยวจะทำน้ำพริกกะปิ
ห้าสี่สามสองหนึ่งเปิดชัว
หักหางนะฮะ นี่อันนี้น้ำพริกกะปิ
ไหนเนี่ย
แล้วก็ซีฟู้ด
พี่อยากอยากรู้ว่ารสชาติเนื้อมันจะเป็นยังไง นี่ครับดูเนื้อดูเนื้อ โอ้โห พี่กินแต่เนื้อปลาก่อนแล้วกัน อือหือ
หอมนะ มีความหอม ไม่คาว
พี่ว่า อร่อยกว่าปลานิลนะ มันหนึบๆอ่ะใช่ไหมคล้ายๆปลาทับทิม
เออเออใช่ใช่ใช่ปลาทับทิม
เหมือนไหม มันเนื้อคล้ายๆปลาทับทิมคือมันจะมีแบบหนึบหนึบหนึบอ่ะเนาะ
ใช่ใช่
เออมันคล้ายๆปลาทับทิมพี่ว่าถ้าไปย่างเกลือนี่สุดยอดเลยนะ
สุดยอดเลยอ่ะทำเป็นเมี่ยงอ่ะ
โอ้โห
สุดยอด
อืมดูดูดู
เฮ้ยไหนกินกับซีฟู้ดดิ
อืม อืมอร่อยอร่อยอืม อร่อยอร่อยเนื้อเป็นก้อนๆเลยครับ
อืมอืม
ปลาทับทิมปลาทับทิมชัดๆเลยถ้าเราไปย่างเกลือผมว่าคือปลาทับทิมเลยแหละ
ทับทิม
อืม
เนื้อขาวด้วยเนาะ
อืม อืม
อร่อยเลยอ่ะ
อย่าปล่อยนะ
อย่าปล่อยจริงๆจริงอย่าปล่อย
เสียสองล้านบาทไม่พอ อร่อยด้วย
อร่อยด้วย
นะครับอืมอืม
มันเหมือนปลาทับทิมเผาเลยอ่ะ
ใช่ ไอ้มันแห้งๆเนาะ
เนาะ เออ
เนี่ย
เออมันมีความแห้งๆด้วย
นึกรสชาติไม่ออก ให้ไปกินปลาทับทิมเผาเลยครับไอปลาหมอบัตเตอร์เนี่ยปลาทับทิมเผาชัดๆเลย
อืม ต้องต้องเป็นทับทิมเผานะ
ใช่
อืม
อืม อืม
แต่อันนี้คือหมอบัตเตอร์นึ่ง
อร่อย อืม
<laughs>
อร่อยมากอร่อยมาก
เร็วตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
กดแล้ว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 
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้โห ไปเลยไปเลยไปเลยไปแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่จริงตัวใหญ่จริง ตัวใหญ่
ไปแล้ว
เอาดีไหมดีไหม จริงเจ็บเลย
ข้าวยังไม่ทันย่อยเลยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่มันติดอะไรอ่ะ
ค่อยๆงัดมา อยู่งัดให้ลอยเอองัดให้ลอยไว้ งัดให้ลอยไว้ สายสายไอ้เบ็ดเบ็ดเบ็ดมันบางหน่อยเอาค่อยๆงัดให้ลอยเออลอยแล้วเข้ามาแล้วตัวมันใหญ่มันใหญ่เอาขวาไว้เอาขวาไว้อย่าอย่าเข้าป่าอย่าเข้าป่า เอาขวาไว้เอาขวาไว้ตัวมันใหญ่
โอ้ยเข้าป่าแล้ว
เราเราลองเบ็ดง้างนะเออล้างไว้เฉยก่อนเพราะว่าเบ็ดมันจินุ
โอ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ ตัวใหญ่จ้า มาแล้ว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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยสายสายสาย โอ้ เอ้ย อ้า โอ้ย
สายมาสายมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่โลนึง
ว้าวมาแล้ว มาแล้ว ว้าวสวิงอยู่นู่น
อย่าเพิ่ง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 ใจเย็นใจเย็นเล่นเล่นเล่นไว้ก่อนเล่นไว้ก่อนเป็นงั้น อย่าอย่าไปง้างมันมากเล่นไว้ก่อน เล่นไว้ก่อน
โอเค
เล่นไว้ก่อน
น่าจะยอมแล้ว
อุ้ยบิ๊กเลยดีม โอ้โหใหญ่สุดในทริป ใหญ่สุดในทริปแล้วตัวเนี้ย
โอ้ยอุ้ย
ใหญ่มาก ใหญ่สุดในทริปเลย
สุดยอดเลย ตัวนี้ได้ได้รู้สึกว่าแบบเยอะแบบโอ้โห
มันที่ดีมบอกว่าติดไม่ใช่มันติดนะมันกดนั่นน่ะ
รอ
มันกดอยู่
โอ้โหเหมือนมันแบบคันอยู่นิ่งๆเลยอะเมื่อกี้
ปากกามันกดแรงมาก หืม
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เอาอุ้มมาโชว์ท่านผู้ชมหน่อยสิ
นี่ปลากาไซส์ใหญ่วันนี้นะคะน้องดีมเยอะเองแต่พี่เดียวไปวัด <laughs> เราเพิ่งจะกินคงกินข้าวกันเสร็จน่ะโอ้โหพี่เดียวมาวิ่งกระจายเลยจ้า นี่ สวยงาม มันจะมากินปลา พี่ไอ้มันจะกัดเรากัดเรากัดตาเรากัดเราไป
ตัวต่อตัวต่อนะฮะ
ตัวต่อ โอ้โหอย่างดุจ้ามันซิ่งแดกสนั่นนะจ๊ะฝากไว้ด้วยนะจ๊ะสองร้อยยี่สิบห้าบาทเหงื่อเข้าตาหนูอะ
เอาเอาปล่อยปลามาปล่อยปลามาโอเค
แสบ
ทริปนี้ครับเรามาตั้งใจตกปลาหมอบัตเตอร์นะ ครั้งนี้มันเป็นครั้งแรกที่ผมแบบตั้งใจมาตกจริงๆเมื่อก่อนมันก็จะติดบุงติดเบ็ดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้มีความสนใจว่าจะมาตกมันนะ ก่อนที่ผมจะมาเนี่ยผมไปเปิดเจอบทความหนึ่งนะครับที่ประกาศโดยกรมประมงนะครับอธิอธิบดีกรมประมงประกาศว่า ปลาหมอบัตเตอร์เนี่ย ถ้า ถ้าใครเลี้ยงนะครับเลี้ยงหรือเพาะพันธุ์ตอนนี้จะมีโทษปรับนะครับหนึ่งล้านบาทหรือจำคุกหนึ่งปีหรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับผมก็เลยงงว่าเฮ้ย ไอปลาหมอบัตเตอร์เนี่ยมันมันทำไมเขาถึงห้ามขนาดนั้นหรือถ้าใครนะครับนำปลาหมอบัตเตอร์ที่ตัวเองเลี้ยงอยู่เนี่ยไปปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ย มีโทษปรับสูงสุดสองล้านบาทเลยนะครับปรับ สองแสน นี่ต่างหากนะ พอผมเห็น บทความนี้ผมก็เลยไปหาข้อมูลมาคือไอ้ปลาหมอบัตเตอร์เนี่ยมันเป็นปลาต่างถิ่นมันอยู่ในวงตระกูลทิลาเปียเหมือนกับพวกปลานิลปลาหมอสีหมอคางดำอะไรนั่นแหละนะครับ ทีนี้ แต่ไอ้เจ้าปลาหมอบัตเตอร์เนี่ยครับมันสามารถปรับตัว ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของประเทศไทยเนี่ยครับในระบบนิเวศเนี่ยได้ค่อนข้างดีมาก คล้ายๆกับปลานิลเลยคืออยู่ได้ทุกแหล่งน้ำแต่ปลาหมอบัตเตอร์เนี่ย มันมีนิสัยที่ค่อนข้างจะก้าวร้าวสูงไม่เหมือนปลานิลนะปลานิลเวลาตีหลุมวางไข่มันก็ก้าวร้าวจริงแต่ว่าไอ้ปลาหมอบัตเตอร์เนี่ยมันมีการหวงอาณาเขตหวงถิ่นด้วยนะครับแล้วเขามีฟัน มีกรามที่แข็งแรงแล้วก็มีฟันที่แบบเป็นซี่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 เล็กๆหยาบๆในปากด้วย เมื่อวานนี้ผมได้แหกดูอุ้ยปาก เราไม่เคยได้ได้ลองแบบดูมันจริงๆว่ามันเป็นยังไงคือ รูปทรงรูปทรงของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็กรามแบบมีมีกรามขนาดใหญ่แล้วมีฟันเล็กๆด้วย เข้าใจว่าปลาปลาชนิดนี้มันจะมาแย่งที่อยู่อาศัยของปลาสายพันธุ์ไทยนะครับพวก ปลาหมอตะกรับ อะไรหรือปลานิลที่เป็นปลาเศรษฐกิจก็จะถูกขับไล่หรือว่าปลาหน้าดินหลายๆชนิดปลาเล็กปลาน้อยและที่สำคัญคือเขาชอบไปไล่กิน ตัวอ่อนของปลาแล้วก็ชอบไปทำลายรังไข่ของปลาชนิดอื่นด้วยก็เลยทำให้ส่งผลต่อเรื่องระบบนิเวศค่อนข้างเยอะนะ มันคือตัวร้ายนะตัวร้ายในระบบนิเวศ แต่ผมว่ามันเป็นปลาชนิดหนึ่งที่เนื้อรสชาติดีทีเดียวนะถ้าใครตกได้เนี่ยอย่าปล่อยนะฮะปล่อยนี่โทษปรับหนึ่งเอ้ยโทษปรับสองล้านเลยนะ <laughs> คุณต้องตกแล้วต้องเอากลับบ้านด้วย ปล่อยปั๊บดีโดนติดคุกเลยสองล้านนะตกได้เอากลับให้หมดนะเหมือนปลาช็อกเกอร์นะแต่ปลาช็อกเกอร์ไม่อร่อยแต่อันนี้อร่อยมากก็ใครว่างๆมีโอกาสมาตกเขื่อนศรีหรือเขาแหลมตอนนี้นะรีบมาตกนะเพราะว่าปลาหมอบัตเตอร์เยอะมากนะมาช่วยกันเอาออกแล้วก็ปลาไทยที่อาศัยตามหน้าดินจะได้มี มีพื้นที่หากินของเขาได้อยู่กับระบบนิเวศเราต่อไปนะ เชื่อไหมว่าสองวันมานี้ผมตกปลาหมอตะกับได้สี่ตัว แต่ปลาหมอบัตเตอร์สิบกว่าตัวดูค่าเฉลี่ยมันสิ มันสิบตีว่าสิบห้าต่อห้ามันเยอะมากมันเยอะกว่าปลาไทยอีกนะเราต้องล่ามันให้ได้วันนี้
ไปเลย
โอ้
โอ้ ปลาอะไร
ปลา
ฮะ
หมอบัตเตอร์อย่างเงี้ย บัตเตอร์ใหญ่
บัตเตอร์ใหญ่เหรอ
อืม
มันกดดิ
ปลาหมอบัตเตอร์ดึงแรงเว้ย โอ้นี่หงายท้องมาเลย ได้อีกหนึ่งตัวครับที่จริงเรามาตามหานี่แหละ อืม อัดก่อนเออตึงไว้ตึงไว้
ตึงไว้อย่าหย่อน ตึงไว้งัดขึ้น
เออตั้งไว้ถอยหลังไม่ถอยหลังมาเออ เอออัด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 ไว้เออ
ตึงไว้นะ อย่าให้มันลงนะ
อัดไว้อัดไว้
มันกดก็ตั้งคันคาไว้
มันไปซ้ายโยกขวามาเดี๋ยวมันจะเข้าอีกอัดเลย ยกคันเออเลยครับ
เร็ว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 มันอยู่นี่แล้วเร็วเร็วรีบ
ไหนวะ
นี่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 พี่ซ้ายซ้าย
เดินมาเดินมาอัดอัดอัด
รถคันปั่นรถคันปั่น
อัดอัด อัด
เร็วเร็วเร็ว
อัดอัดไว้อัดไปมันจะเข้าไปพันกันเองแล้วอัด
เอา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 ตายตายโอ้โถ
หมอบัตเตอร์ยักษ์นี่วา
หมอบัตเตอร์ยักษ์
พี่แรงผมเยอะเลยหรือหรือคนหมดแรงวะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากตัวนี้
โอ้ยเป็นโลเป็นโล
โอ้ย โอ้โหมันไม่สองโลเลยเหรอเนี่ย
โอ้
ผมคิดว่าต้องเป็นปากกา สัก
เออ
สายสิบแล้ว
โอ้
ตรงจังหวะเมื่อกี้
<laughs>
แต่ไม่ไม่เป็นไรครับนี่ได้
เกือบแล้วเกือบจูงเกือบจูงเข้าเข้าซอกไม้อีกแล้ว
กองเชียร์เยอะครับเมื่อกี้ตื่นเต้น
<laughs>
<laughs> นี่ครับเหมือนเดิมมันซิ่งครับเต็มเต็ม
ใหญ่
อืม ตัวอย่างใหญ่ผมบอกเลย
มันซิ่ง
น้าจะไม่ขึ้นบกแล้วใช่ไหม
คืน
<laughs>
เนี่ยแต่เชื่อป่ะว่ามาเขื่อนแบบเนี้ย ตอนกลางคืนนะถ้าไปที่ไหนนะที่มันหนาวอ่ะแต่ลงมาอาบน้ำที่เขื่อนอ่ะน้ำในเขื่อนมันอุ่นนะเว้ย
อืม
จริงๆต้องเดี๋ยวเดี๋ยวช่างภาพต้องลองถ้าคืนไหนที่มันแบบอากาศข้างบนอ่ะมันหนาวอ่ะแล้วเวลาอาบน้ำอ่ะถ้าลงไปแช่ในน้ำเงี้ยอุ่นน้ำน้ำในน้ำอุ่น แต่ถ้าอาบข้างบนตักขันลาดอะไรเงี้ยมันหนาว
อืม
แปลก แต่ตอนเนี้ยเย็น <laughs> สดชื่น
สบาย
เดี๋ยวถ่ายปลานะเดี๋ยวมาดูปลารวมกันดีกว่าครับอันนี้เราตกหนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับ นี่ ปลารวมของเรา อือหือ โอ้โห สุดยอดอือหือ
โอ้โห
นี่คือปลารวมหนึ่งวันหนึ่งคืนของเรานะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวผมจะ มานับปลาหมอบัตเตอร์ก่อนว่าเราได้กี่ตัวเราจะแช่แข็งปลาหมอบัตเตอร์ก่อน อ่ะน้องดีม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลากินปลากินวัดวัดวัดเลยวัดเลย หนูลื่น อยู่ไหม
อยู่
น่าจะเป็นบัตเตอร์เหรอ
ปลาหมอบัตเตอร์
บัตเตอร์เยอะมาก
โอ้โหบินมาเลย
บินมาเลยครับปลาหมอบัตเตอร์ ได้อีกหนึ่งตัว
อ่ะได้อีกหนึ่ง
กำลังจะกลับบ้านเลยกินวอดแวดวอดแวดเลยอ่ะ หนึ่งนะครับหนึ่งตัว
ตัวที่หนึ่ง ไป
ปลากาตัวนี้ตัวใหญ่ สอง สองตัวใหญ่มาก
สองใหญ่มากใหญ่มาก
สามโหตัวนี้
สามตัวโอ้โห
ตัวนี้ก็ใหญ่ ใหญ่ครับ
ใหญ่จริงๆค่ะ ขึ้นไปอยู่บนเรือได้ไหม
เออสี่
ตัวที่สี่ นี่เข้าไปว่ายน้ำเล่นนะ น้ำขุ่นดูดน้ำขุ่นเข้ามาเลยอะ
ห้า
ตัวที่ห้านะคะ
ห้า หกตัวนี้ หก
หก ตัวที่หก
เจ็ด
ว้าว
โอ้โหใหญ่นะแต่ละตัว
จะหลุด ใหญ่จริงๆค่ะ
ตัวที่เจ็ดนะครับ
มันแล้ว ได้ปรากฏมาหนึ่งตัวสองตัว
ได้ปรากฏมาสองตัวยังเป็นอยู่เลยตัวนี้ กดน้อย
นี่ โอ้โห ปลานิลใหญ่มากเทียบกับปลากด
ใช่ปลานิลปลาหมอบัตเตอร์เนี่ยปลาหมอบัตเตอร์นะครับแล้วก็ปลานิลเฉพาะปลานิลกับปลาหมอบัตเตอร์อยู่นี่
มันอร่อยมากด้วยนะ ปลาปลาหมอบัตเตอร์เนี่ย
ใช่
เนื้อเหมือนปลาทับทิมเลยอะค่ะ
อ้าว
ถ้าเอาไปนึ่งอะเนาะ
แล้วก็ทริปนี้ครับ เหยื่อที่เราใช้นะครับก็เป็น มันซิ่งแดกสนั่นนี่ก็ถุงสุดท้ายเรามาแค่สองถุงนะก็บอกแล้วว่าถุงนึงใช้งานได้เยอะแต่วันนี้เราใช้งานแบบว่าปลากินจัดก็เลยใช้เยอะจริงๆนะครับแล้วก็เหยื่อในถังนี้ ก็เป็นขนมปังแดกสนั่นนะครับวิธีใช้เนี่ยคือผมเอาขนมปังผสมกับลำอัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะก็พอผสมเสร็จแล้วก็ใช้งานใช้ตีได้เลยตะกร้อผมใช้ผมใช้เป็นตะกร้อตาย หยิบตะกร้อตายให้หน่อย นี่ ผมใช้เป็นเป็นตะกร้อตายแบบนี้นะครับ
นี่ เบ็ดงะ
แล้วก็มีตัวเบ็ด ไล่ไปไล่มาเนี่ยมาจบที่ตัวเบ็ดจีนุเบอร์สามนะแต่ว่ามันก็ง้างง่ายเพราะว่าคันเบ็ดเราค่อนข้างจะแข็งแล้วปลาที่โดนโดนแต่ละตัวนี่ก็ใหญ่จริงๆนะครับก็เลยง้างง่ายด้วยแต่ว่าปลากินเลยแบบนี้ก็ ก็เอาปลาก่อนนะครับ โอ้
สุดยอดมาก
น้ำระบายออกนี่ละ
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ กินแดกสนั่น
โอ้
แดกสนั่นจริงๆ <laughs>
โอเคสำหรับทริปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นี่เดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวพี่จะ
ทริปทริปดำอีกหนึ่งทริปของดีมค่ะ
เดี๋ยวพี่จะไปเอาน้ำใสๆข้างนอกแล้วก็ดูดเข้ามาอ่า
กราบสวัสดีนักตกปลาทุกท่าน หากคุณกำลังชอบตกปลาและคุณกำลังดูช่อง FISHINGEZ แสดงว่าคุณมาถูกที่แล้ว เราตกปลาทะเล popping jigging casting trolling ตกไปทุกอย่าง เราตกปลาน้ำจืด ปลาบึก ปลาชะโด ปลาช่อน ปลากระพง ปลากระตุก ปลายี่สก ปลาซิว ปลาสร้อย หรือแม้แต่ปลาหายากอย่างเช่นปลาเวียน ที่ FISHINGEZ เรามีให้ทุกท่านดู เราตกปลา Fishing Park รวมเทคนิครูปแบบการตกปลาต่างๆไว้ทั้งหมดในช่วง
ขอไปมือใหม่หัดตกค่ะ
หรือจะตกกุ้งตกปูตกหอย Fishing Easy เรามีให้ดู หากคุณชอบเดินป่าผจญภัยค้างแรมทำอาหาร หรือชอบดูนมนมนมขาวๆใหญ่ๆที่ Fishing Easy เราก็มีให้ดู ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรถ้ามันกินเบ็ดเข้าไป เราจะงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดงัดมันขึ้นมาให้ทุกท่านดู และก่อนที่ทุกท่านจะชมคลิปของเราให้ทุกท่านตั้งสติและฟังให้ดีหากท่านเป็นคนที่อิจฉาตาร้อนจิตใจอ่อนไหวและมองการตกปลาว่าเลวทรามต่ำช้าบาปกรรม หรือหม่อมแม่สอนพูดจาแต่คำดอกไม้ทางเราก็ขอพนมสองมือขึ้นกราบและขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วย แล้วก็ขอให้ทุกท่านกดปิดและไปดูช่องอื่นเพราะช่องนี้มีแต่คำหยาบคาย ความจังไร เกือบทุกคลิปเลยส่วนน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีให้ไปเรียกหม่อมแม่มานั่งดูด้วยเพราะมีตัวอย่างที่ไม่ดีและบางสิ่งก็ไม่ควรทำตามเมื่อดูจบก็ช่วยแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์ด่าเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ